การประชุมร่วมของสสและสวเนี่ยจบลงไปแล้วนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่ถึงฝันครับไม่มีพรรคการเมืองไหนเนี่ยเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีแข่งด้วยนะครับแต่ว่าไม่ผ่านด่านสสแล้วก็สวที่จะรวมกันแล้วได้เกิน375เสียงครับณตอนนี้เนี่ยต้องมาจับตาดูทีท่าของ8พรรคร่วมครับว่าจะทำอย่างไรต่อเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเอาใจช่วยนะครับให้รัฐบาลก้าวไกลเนี่ยประสบความสำเร็จในการรวมเสียงข้างมากแล้วได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่แน่นอนครับว่าทีท่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลหรือคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรรวมถึงคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บอกมาเองอย่างชัดเจนว่ารวมเสียงสวได้เกินแล้วนะครับเกินกว่าเป้าหมายแล้วก็มั่นใจด้วยว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเป็นแบบครั้งเดียวจบโดยคุณไหมเองก็ได้ตอกย้ำอีกนะครับว่าการรวมเสียงสวเนี่ย เกินนะครับเพราะว่าหาไว้เผื่อของตำแหน่งของประธานสภาแล้วก็รองประธานสภาด้วย ก็ต้องมาดูนะครับหลายๆคนก็เรียกร้องว่าให้เปิดชื่อสวที่เคยดีลว่าจะสนับสนุนแล้วเหตุใดถึงมีการเปลี่ยนแปลงดีลดังกล่าวขึ้นได้ทำไมถึงมีการเกิดแกงกันหม้อใหญ่ขนาดนี้ นี่คือสิ่งที่หลายๆคนนะครับอยากทราบจริงๆว่าที่ไปดีลกันมาเนี่ยดีลใครมา หลังจากนี้ครับต้องจับตาดูว่าเสียงเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนกันบ้างแล้ว8พรรคร่วมเนี่ยจะหาวิธีทางออกอย่างไรไม่ให้ประเทศชาติติดล็อกครับเพราะว่ามีกฎหมายสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพรบงบประมาณที่จำเป็นที่จะต้องผ่านสภานะครับหากติดล็อกกันอยู่อย่างนี้เนี่ยอาจจะบริหารประเทศไม่ได้ครับ